ต้นหอมมองบนต้องนั่งฟันแฟนเก่าคุยแฟนใหม่เดาจากเสียงรู้เลยใคร เป็นอีกเรื่องราวสุดพีคมากเมื่อดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ บังเอิญได้นั่งเครื่องบินติดกับแฟนเก่าโดยโพสต์โมเมนต์นี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทจอยอม ระบุแคปชั่นว่าที่นั่งว่างก็ตั้งเยอะแยะตะแปะเป็ดทำไมนอ โดยมีการคุยกันว่าแฟนเก่าโอโหไอขีดล่างยอนั่งยังกับนั่งที่บ้านเลยนะเขาให้คนละอันที่เท้าแขนอ่ะ ต้นหอมมึงตรงนั้นก็ว่างมึงก็เท้าตรงนั้นก็ได้ แฟนเก่าก็แขนซ้ายกูมีกูก็อยากเท้าตรงนี้ไง ต้นหอมแขนมึงก็เอาวางตรงไหนก็ได้ แฟนเก่าแล้วดูขากูกูก็แน่นเต็มแล้วเนี้ย ต้นหอมทำไมมึงไม่นั่งซื้อเครื่องบินเจ็ตล่ะ อี ที เอ็กซ์ หายมึงอะผิดเพราะที่นั่งเขามีแค่นี้ สำหรับคนตัวเล็กแฟนเก่ากูอะถูกแล้วที่เลิกกับมึงอะอีหอม ต้นหอมไอสะเอ็กหัวเราะแฟนเก่าไอขีดล่างยอไอทีเอ็กหายหัวเราะแม่งทะเลาะกับมึงเรื่องนั่งเครื่องบิน ต้นหอมแล้วเนี่ยมีตั้งหลายที่มึงก็เสือเอ็กมานั่งกับกูหัวเราะ แฟนเก่ารำลึกความหลังหัวเราะต้นหอมแหมตอนรักกูใหม่ๆนั่งเบียดกันไม่บ่นไอสะเอ็กหัวเราะ แฟนเก่านั่งเบียดจับมือหัวเราะต้นหอมเดี๋ยวนี้โดนนิดโดนหน่อยแฟนเก่าสดิ้งสดิ้งทำมาสดิ้งนะมึงนะอีเหเอ็กหัวเราะ ต่อมาโพสต์อีกคลิปเป็น อี พี สองที่ฝ่ายชายคุยกับแฟนสาวต้นหอมได้เลียนเสียงบอกว่าที่รักกินข้าวยัง ที่รักถึงละนะละกูไปไหนไม่ได้ต้องนั่งฟังแฟนเก่าคุยโทรศัพท์กับแฟนใหม่พร้อมโพสต์ท่ามองบนรัวรัว ระบุแคปชั่นบอกว่าขาขึ้นว่าพีคละขาลงนี่พีคกว่าแฟนเก่า อี พี ศูนย์จุดสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมละให้กูนี่ไปไหนได้